สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ channel ไปกับซิดนะคะ เราก็ ช่วงนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยดูนะคะ ขยัน วันหยุดก็ยังแต่งชุดนะคะ มากินกาแฟนะคะใส่ชุดพยาบาลกินกาแฟ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog กันที่ After Taste นะคะ เราจะมาถ่ายรูปธีมชุดพยาบาลกันนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะถ่ายอยู่ใช่ปะ
อืม
กาแฟ After Taste นะคะ รสชาติคือ number one นะคะ ของอำเภอสังคม ถ้าใครที่มานะคะ จะต้องมาแวะร้านนี้คือเดี๋ยวว่า the top number one มาก ๆ เลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับพี่ออฟนะคะ สวัสดีค่ะพี่ออฟ สุดๆนอกจากพี่ออฟจะถ่ายรูปแล้วนะคะ พี่ออฟยังมีร้านตัดผมนะคะ แล้วก็รับทำภาพวาดการ์ตูนด้วยนะคะ นี่หญิงๆไปทำมาแล้วสวยมากเลยค่ะ นี่รับรองเลยนะคะ ก็ในอำเภอสังคมเนี่ยจะเป็นพี่ออฟที่จะเป็นคนถ่ายรูปให้ทั้งอำเภอเลยจ้างได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเพจขึ้นเฟซบุ๊กไว้ให้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็สำหรับธีมของเราวันนี้คืออะไรคะพี่ออฟ
เป็นชุดพยาบาลครับ
<laughs> ช่วงวันหยุดของพยาบาลเนาะพี่ออฟนะคะ แล้วก็ฝากติดตามการถ่ายทำของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ว่ารูปออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไหนคะดูหน่อย ไหนคะพี่ออฟ อุ้ยสวยนะอุ้ยสวย สวยสวย
One, two, three, come on!
อะไรเอ่ย
ไปเรื่องไหนเอา
อะไร
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่อ้อม
โอ้ยคืน
โอ้ยดูเจ้าของร้านน่ะ ขอบคุณสถานที่
โอเคค่ะ
แล้วพี่ออฟพูดแบบนิดนึง
พี่อ้อมแนะนำตัว
บ๊าย
โปรโมทร้านหน่อย
หน่อย
บาย
นิดนึง
อย่าเพิ่ง bye bye แนะนำตัวก่อน
โอ้
หนูแต่งคำพูดให้
ยพี่อ้อมค่ะ
พี่อ้อมค่ะ เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะพี่อ้อม
ไงต่อ ใช่แล้วค่ะ
ใช่
เจ้าของร้านไม่อยู่
ใจดีมากเจ้าของร้านไม่อยู่นี่
เป็นลูกจ้าง
ไปลึก โอ้ยว่าไป
ใช่แล้วเป็นลูกจ้างเจ้าของร้านไม่อยู่ไปไหนไม่รู้
โปรโมทร้านหน่อยเร็ว
ยังไง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วให้น้องๆโปรโมทให้ดีกว่า
ไม่ไหวมาสังคมต้องกิน After Taste นะคะ
ใช่แล้วคืน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย มือพี่อ้อมบัง
ได้เลย